สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปาย เอฟซี สุผู้สุคน ลุงป้าอาวอา น้าบ่าวน้าสาวผู้ติดตาม ลาวสามัคคี มื้อนี้ได้เวลาลาวสามัคคีออกอากาศแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็แม่นได้ ว่าแม่นได้สองหลุดหรือสามหลุดนี่ล่ะ จำบ่ได้พี่น้อง บ่เก่งปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เดินดีธรรมดา บ่เก่งคือซุมื้อ บ่ได้ถึงสี่ คันได้สามนี่ถือว่าธรรมดา คันได้สี่ถึงจะว่าเก่ง คันได้สองก็เป็นธรรมดาคือกัน ว่าแม่นได้สองเลยจั่งใดเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งว่าแม่นได้เท่าใด เบิ่งบ่คัก บัดเข้าหน้านั่นจั่งไปเบิ่ง เดี๋ยวนี้เอาหน้าปกก่อน ว่าท่านฮู้จักคักชัดเจนปานใด ของลาวสามัคคี ว่าแม่นได้สองหรือสามนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าได้เท่าใดก็ได้ มื้อนี้ว่ามันบ่เก่งดอกมื้อคืนนี่ ว่ามันมื้อนี้ มื้อนี้จั่งสิเก่ง มื้อแลงจั่งสิเก่ง แลงวานนี่บ่เก่งพี่น้อง วันนี้ไปเบิ่งลาวสามัคคีนำกันพี่น้อง มาพี่น้อง บาดนี้มา ผู้ติดตาม เอฟซี ผู้ติดตามลาวสามัคคีสุผู้สุคน ลาวสามัคคีมาแล้วพี่น้อง เขาได้สองหลุดตัวพี่น้อง ว่าแม่นได้สาม บ่แม่นตัว ได้สองหลุด มื้อนี้จั่งเอาหลายๆ พี่น้อง เมื่อคืนวัน คืนที่ผ่านมาได้สองหลุดพี่น้อง มีหาหน่อยได้สองหลุด ถือว่าบ่ผ่านธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ บ่เก่ง ถือว่าบ่เก่งว่าสิโลดพี่น้องเนาะ มื้อแลงจั่งสิเก่ง เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 18 มื้อแลง เบิ่งมื้อแลงก็เบิ่งของวันที่ 17 ที่ผ่านมาก่อน คืนที่ผ่านมาก่อน ลาวสามัคคีวันที่ 17 ธันวา 2568 ชุดลาวสามัคคี คู่วิ่งเด่น 3 รอง 4 เข้า 3 แล้วโลดพี่น้อง เข้าตัวจอนั่นล่ะ เข้าหลักร้อย อยู่หลักร้อย อัน 31 อยู่หลักร้อย อยู่หลักหน่วย 31 ได้ 63 รูดพี่น้อง ได้ 63 รูด ลาวอาเซียนหลุดไป ลาว VIP ลาวอาเซียนหลุดไป ลาวสามัคคี VIP ลาวสามัคคี VIP กะหลุดไปพี่น้อง มาลาว VIP คู่วิ่งเด่น 0 รอง เด่น 0 รอง 3 เข้า 0 แล้วล่ะพี่น้อง ได้ 0 04 เนาะพี่น้องเนาะ 04 หลุด ลาวสตาร์หลุดไป ลาวกาชาดบ่ฮู้จัก เพราะว่าบ่มาพี่น้อง บาดนี้มาเบิ่งของวันที่ 18 เลยพี่น้อง มีตัวใดก็ได้เนาะ มื้อแลงจั่งว่ากันใหม่ สี่ลาวก็ได้สองก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง ว่าลาวกาชาดบ่เห็น ลงไปแห่งบ่เห็นออกอากาศกลับมา ลาวสามัคคี ลาวสามัคคีวันที่ 18 ธันวา 2568 จับคู่ลาวสามัคคี 8 80 56 วิ่ง โอ้ย ไปเขียนไปหยังพุ่นวิ่งแหม โอ้ย พี่น้องก็ได้หลงเหรอ 56 หลงพี่น้องหลง 56 67 ว่าท่านได้จบเลยพี่เขียนล่ะ 67 วิ่ง วิ่ง 67 เอากลับมาทางนี้ล่ะวิ่งพี่น้อง หลง ไปเขียนวิ่งก่อนไว้ไหม วิ่ง 67 กลม 67 รอง 80 รอง 56 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 7 ตั้งลำผิด ลาวอาเซียน อาเซียน อาเซียน อาเซียนจับคู่ 3 6 7 6 7 7 5 3 4 วิ่ง 7 5 วิ่ง 7 5 ร่อง 6 7 ร่อง 3 4 คู่วิ่ง เด่น 7 ร่อง 5 ลาวสามัคคี คี VIP VIP จับคู่ 6 7 70 78 วิ่ง 70 70 วิ่ง 70 กลม 67 รอง 78 รอง คู่วิ่งเด่น 7 รอง 0 บัดนี้ก็มันลาวสามัคคี ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ ที่จับคู่ 75 75 97 วิ่ง 97 วิ่ง วิ่ง 97 กลม 97 รอง 75 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 9 เลข 7 คือว่างามแท้พี่น้อง ลาวสตาร์ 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 สตาร์ VIP VIP จับคู่ 56 56 54 54 76 76 วิ่ง 54 วิ่ง 54 วิ่ง 54 กลม 56 รอง 76 รอง คู่วิ่ง เด่น 4 รอง 5 แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วไปลุ้นโชคกัน มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งพี่น้อง ลาวสามัคคีวันที่ 18 ธันวา 2568 จับคู่ 80 56 67 วิ่ง 67 กลม 67 ร่อง 80 ร่อง 56 คู่วิ่งเด่น 6 ร่อง 7 ลาวาเซียน 67 75 34 วิ่ง 75 กลม 75 ร่อง 67 ร่อง 34 คู่วิ่งเด่น 7 ร่อง 5 ลาวสามัคคี VIP 67 70 78 วิ่ง 70 กลม 70 ร่อง 67 ร่อง 78 คู่วิ่งเด่น 7 ร่อง 0 ลาว VIP 75 79 เอ้ย 75 97 วิ่ง 97 กลม 97 ร่อง 75 คู่วิ่งเด่น 7 ร่อง 9 ลาวสตาร์ VIP 56 54 76 วิ่ง 54 กลม 54 ร่อง 5 ร่อง 56 ร่อง 76 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 5 หาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคโชคมันๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลง เงินให้นองทองให้ไหล บ่เจ็บบ่จนพี่น้อง พ้อกันมันอีกวันที่ 19 พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี